วันนี้เรามาเรียนรู้ศัพท์ภาษาญี่ปุ่น 以心伝心 คืออะไร ไปติดตามกันดูนะครับ หัดแปลภาษาญี่ปุ่น EP ที่ 96 แล้วนะครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น เรามีเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นและวิธีการแปลต่างๆสำหรับวันนี้เราจะเสนอคำศัพท์นะครับคำว่า以心伝心 เป็นคำที่ดูเหมือนง่ายแต่ก็อาจจะแปลได้ยาก นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ คำที่เราพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือคำว่า以心伝心 นะครับ ก็ตามตัวอักษรเลย以心伝心 สี่ตัวนี้นะครับ มีความหมายว่าอะไร มีหัวใจ เต็มไปหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะรูปที่อยู่ข้างหลังก็เป็นหัวใจนะครับ มันเกี่ยวข้องอะไรกับหัวใจหรือไม่ ไปดูกันทีละตัวดีกว่า การที่มีคำตัวอักษรคันจิสี่ตัวอย่างเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าย่มโมจิยุคุโกะหรือว่านะครับคำสำนวนที่มีสี่ตัวอักษร ซึ่งมาจากภาษาจีนครับ แล้วก็ถ่ายทอดมาสู่ญี่ปุ่น เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับคำว่าอิ อินี่นะครับก็คือถ้าอ่านแบบภาษาญี่ปุ่นก็คือมดเตะมดเตะอันนี้ก็คือด้วย หรือว่าใช้นะครับ หรือว่าใช้แทนด้วยคำว่าเดะก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งตัวอักษร ตัวอักษรที่สอง คือโคโคโลนะครับ หรืออ่านว่าชิน ซึ่งแปลว่าใจ หรือว่าหัวใจก็คือได้ทั้งรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมก็คือหัวใจที่เป็น หัวใจที่อยู่ในตัวเราเป็นอวัยวะ หนึ่งนะครับ แต่อีกความหมายหนึ่งก็เหมือนภาษาไทยเลยนะครับ ก็คือหัวจิตหัวใจ ใจที่เป็นนามธรรม ใจที่เป็นความนึกคิดนะครับ เป็นจิตเป็นใจ ครับ แล้วตัวที่สามก็คือเดน คำว่าเดนนี้ก็คือสตาเอลุ มาจากคำว่าสตาเอลุที่แปลว่าสื่อสื่อสาร หรือว่าการถ่ายทอด นะครับ ที่จะถ่ายทอดให้เขารู้ สื่อให้เขารู้ สื่อให้เขาเข้าใจ ก็คือเด่น แล้วก็ตามด้วยคำว่าชินหรือว่าโคโคโร นะครับรวมกันก็คือ以心伝心หรือว่า心を持って心を伝えるก็คือ ใช้หัวใจ สื่อ ถึงหัวใจความหมายของมันก็คือเราสามารถที่จะบอก ความในใจของเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นการบอกรักหรือบอกอะไรก็ตามทีเนี่ยนะครับโดยไม่พูดออกมาเป็นคำพูด แต่ใช้หัวใจ แสดงออกมาให้เห็น นะครับหรืออันนี้ไปถึงเรื่องของโมเตนาชิก็ได้โอโมเตนาชิที่แปลว่าการต้อนรับการรับรองการบริการ นะครับด้วยหัวใจ นะครับโอโมเตนาชิแบบญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะทำอะไรให้เรา เขาจะไม่พูดถ้าเป็นคนไทยเรานะครับถ้าเราบริการดีแล้วก็โอ้อันนี้บริการเป็นพิเศษไม่มีใครไม่เคยทำให้ใครมาก่อนเลยแต่โอโมเตนาชิแบบญี่ปุ่นก็คือการบริการโดยไม่บอกให้ ผู้รับบริการหรือคนที่เรา ได้ทำอะไรให้เขาเนี่ยไม่บอกให้เขารู้แต่ให้เขารับได้ด้วยหัวใจก็คือใช้หัวใจ นะครับ รับรู้ก็คือ สื่อ นะครับใช้ใจสื่อถึงใจหรือที่เรียกว่า以心伝心นั่นเอง นะครับนี่แหละครับคือสุดยอดของโอโมเตนาชิ คือบริการให้ เขารู้สึกประทับใจ โดยไม่บอกอะไรเขาสักคำแต่ให้เขารับบริการนั้นได้ด้วยหัวใจซาบซึ้งใจ ด้วยเขาโดยเขาเองโดยเราไม่ต้องไปอวดอ้าง ว่าเราบริการให้เขา นะครับ ก็ โคโคโรมดเตโคโคโรสไตล์ ใช้ใจสื่อถึงใจจริงๆคำนี้มันเป็น คำศัพท์ที่เป็น ศาสนาพุทธนิกายเซน นะครับเซนนะครับนิกายเซน เขา บอกว่านะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลาสอนก็คือ สุดยอดของการสอนของพระพุทธเจ้าก็คือเราจะไม่ใช้ภาษาไม่ใช้ตัวอักษร แต่ให้สื่อ ด้วยใจ จากอาจารย์ถึงลูกศิษย์ ก็อาจจะเป็นการนั่งทางใน หรืออะไรทำนองนี้นะครับให้มันสื่อกันไปได้โดยไม่ต้องพูดเป็นคำพูดไม่ต้องเขียนเป็นตัวอักษร อันนี้คือศัพท์ทางด้าน พระพุทธศาสนา แล้วก็เลยเอามาใช้ กับชีวิตประจำวันว่าถ้าเราจะทำอะไรให้ใครเราก็ไม่ต้องไปอวดอ้าง ไม่ต้องไปบอกว่าเราทำอะไรต่อมีอะไร เป็นการทวงบุญคุณ นะครับ แต่เราให้เอาใจเขามาใส่ใจเราว่าเขาต้องการอะไร แล้วทำให้เขา นะครับ แล้วเขาก็จะรับรู้ได้ ด้วยใจ ใช้ใจสื่อถึงใจ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึกจะพูดไปในทำนองที่เป็น ศาสนาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ใช้ในงานบริการได้ดี โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการจะบริการคนญี่ปุ่นประทับใจคุณต้องใช้ 以心伝心 ก็คือไม่ใช่บริการดีแล้วก็ไปบอกนี่ไงฉันบริการคุณเป็นพิเศษ ฉันทำไอ้นู่นไอ้นี่ให้ไอ้นี่ไอ้โน่นมันหายากแค่ไหน อันนี้เป็นบริการแบบไทย แต่ถ้าบริการแบบญี่ปุ่นเขาต้องทำ แบบซาลีเยนะคือ ทำโดยไม่ให้เขารู้ แต่เขาก็สามารถรับรู้ได้ ด้วยใจ ก็เป็นยังไงบ้างครับ เนื้อหาสาระแบบนี้นะครับ ถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ YouTube Channel พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ